สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับแนะนำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 8 มกราคม 2565 มาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี่ก็ ปังปังพอสมควรครับ เขาสองน้อยครับปกติมา57ครับตรงๆครับบีมา ให้เบิ้ลครับเบิ้ลตัวเดียวเลย33ครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี่ ให้วิ่งรูด3หากับมา2น้อยครับ3หา ปกติกับมา57ครับ57ตรงๆครับ VIP ก็เขาให้เลขเบิ้ล33ครับกับมา33ให้ตัวเดียวเลยครับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี่33ครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับมื้อนี้เด่น50783ครับ50783ครับวิ่งรูดหาก็0ครับ ตัวเดียว0กับ5นี่มักพอๆกันเลยครับ ให้หาครับ มื้อนี้มัก เบิ้ลก็ให้ตัวเดียวครับ55ครับ เบิ้ลให้55สองตัวเจาะครับ แนวทาง2ตัวเจาะ50 70 30 80ครับ53 56 57 58ครับ ครับ แนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวที่แอด จับได้ก็เป็น นี่ครับเลขชุดเลขวินนี่แหละครับ507 078 785 538 837ครับ ระวัง7ครับตัวระวังครับตัวระวังตัวกันครับ7 73 78ครับ ครับหวยก็มีเขามีหลุดเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ เมื่อวานก็ เข้า2ตัวเจาะ ครับกับปังๆอยู่ครับ ก็มา2น้อยครับโดยเฉพาะมาน้อยปกติก็ คน พี่น้อง FC ส่วนมากก็สิเล่น ปกติเนาะครับ ครับถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ